แชมพูอยากเห็นอุทาจริงจังไหม
เข้าใจไหมคะ แชมเขียนเนาะ หรือแกพิมพ์เอ้ยหรือแกพูด
ยินดี แชม แชมหัวละ อยากไปดูอ่ะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนั้นยินดีด้วยนะ อยากไปอยากออกไปดูอ่ะ ออกไปดูก่อนก็ได้นะคะ Good morning champion is Saturday now ว้าว ไหน นี่ เขาไปเรียนมาด้วยนะบุตรดาชิงแชง
ถามว่าเข้าทันไหม
จะไปเช็คชื่อแต่เข้าไม่ทันค่ะบุตรดาชิงจัง
แค่มันเป็นแค่ชุมนุมเอง
อุ้ยคือแบบเลือกรูปได้ดีนะคะ
นะ
ทุจ้า สวยมากทุกคน ขอบคุณนะคะ